ศรรามเคลื่อนไหวหลังกุ้งพลอยอดีตภรรยาโพสต์จีบทำเอาแฟนคลับแอบเชียร์หนักมากหลังจากนักแสดงสายบู๊อย่างกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์พัชระภักดีโชติหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของพระเอกหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ออกมาโพสต์ผ่านทาง IG ของตัวเองแล้วบอกว่าขอจีบอดีตสามีตัวเองอีกครั้งเพราะหลายคนเองก็อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันที่ผ่านมากุ้งเองก็ได้โพสต์ถึงลูกสาวและอดีตสามีอยู่บ่อยๆหลายคนจึงแอบเชียร์ให้เดินหน้าจีบกันเพื่อกลับไปเป็นครอบครัวสุขสันต์เหมือนเดิมแต่ทางอดีตสามีจะว่ายังไงกันบ้างเราไปอ่านดีกว่าค่ะวีจีแม่ขออนุญาตจีบป้าป๋าหนูได้ไหมน่ารักงาผู้ชายคนนี้ออกเดทกันไหมมามามาจุบทีนึงส่งใจ I love you ส่งกำลังใจให้เลยขอบคุณนะคะ #ขอเผลอแป๊บล่าสุดศรรามก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวซึ่งก็ได้เผย2สิ่งที่สำคัญของตัวเองตอนนี้นั่นก็คือดูแลคุณแม่และเลี้ยงลูกให้ดีถือเป็นสโลแกนประจำตัวไปแล้วเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเราไปลองอ่านกันดีกว่าค่ะวีจีคอลเลกชันป๊าป๋าวีจีแฮชแท็กตั้งใจทำงานดูแลเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกให้ดีแฮชแท็กซามูไรพอลูกอ่อนแฮชแท็กติดดินแต่บินได้แฮชแท็กสองกายหัวใจเดียวท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นชื่นชมความน่ารักของน้องวีจีกันเพียบเลยค่ะเรียกได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของหนุ่มศรรามก็คือการทำงานเพื่อคุณแม่เลี้ยงดูลูกสาวอย่างน้องวิจิให้ดีเท่านั้นส่วนจะมีโอกาสกลับมา return ได้อีกไหมก็น่าจะต้องติดตามกันอีกทีนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่แยกทางกับอดีตภรรยาเจ้าตัวก็เคยพูดชัดแล้วว่าคงไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมและตอนนี้โฟกัสก็คือลูกเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ต้องมารอรุ้นกันอีกทีนึงว่ารักครั้งนี้จะมีโอกาสหรือเปล่า